สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค นะครับ พบเจอกันก็ ทุกวันนะครับวัน วันที่ แอดมีเวลามากหน่อยก็อาจจะเป็นสองคลิปหรือสามคลิปนะครับต่อจากนี้ไปนะครับ ถ้าเวลาน้อยก็น่าจะเป็นคลิปเดียว แต่คลิปเดียวเนี่ยคงแอดคิดแล้วคงจะไม่ทัน เอฟ ซี เนาะแอดจะพยายามทำสองคลิปขึ้นไปนะครับต่อวันต่อที่จะให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้วันละสามคลิปก็น่าจะ ทำให้ รีวิวทั้งหมดนะครับทั้งใบตรวจและใบ แล้วก็สูตรแอดที่มีทั้งหมดนะครับน่าจะทันก่อนวันที่สิบเจ็ด นะครับเพราะสลากออกวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม เอฟ ซี วันนี้แอดรีวิววันที่ กำลังทำคลิปอยู่วันที่สิบเอ็ดนะครับตอนกลางคืน ก็จะรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมก็สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอีกห้าวันทันนะครับวันละสองคลิป แอดว่าทันอยู่นะครับ ก็จะพยายามเอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันให้ได้มากที่สุดนะครับคลิปดีๆทั้งนั้นแหละ เอฟ ซี นะครับ สูตรที่แอดได้คำนวณมาเรียบร้อยคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับในการคำนวณสูตร อ่าเป็นสูตรชนนะ เอฟ ซี เกี่ยวกับล่าง เอฟ ซี ล่าง ล่างอย่างเดียว ชนสามสูตรนะครับหลักสิบแล้วก็ชน สามสูตรหลักหน่วยนะครับ อย่างละสามสูตรมามาชนกันเรียบร้อยแล้วก็เอามาจับชุดกันนะครับจับชุด แล้วก็มาหาเลขที่ไม่น่าจะมานะครับไม่น่าจะมี นะครับ สูตรสูตรแอดเนี่ย ดูสูตรเดียวจะได้ครบทุกอย่างเลยนะครับแอดจะไม่ได้แยกสูตร นะครับจะอยู่ในสูตรเดียวกันหมดเลยนะครับ ทั้งสูตร หลักสิบชนสามสูตร หลักหน่วยชนสามสูตร แล้วก็เอามาจับ ชุดกัน แล้วก็มาจับตัวหาที่ไม่น่าจะมา แล้วก็มาจับตัวชนนะครับ แล้วก็มาจับชุดให้ เอฟ ซี ได้ชม คือดูคลิปเดียวเนี่ยคุ้มเลย เอฟ ซี นะครับ แอดพยายามทำให้ ปีใหม่แล้วก็เลยทำผลงานใหม่ๆ เข้ามาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ฟันธงให้ เอฟ ซี นะครับว่าชุดใดชุดหนึ่ง นะครับว่าจะเป็นชุดไหนแต่ว่าพอที่จะ พอที่จะ โฟกัสให้ เอฟ ซี ได้ละประมาณ สี่ห้า ชุดประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ได้ชมกัน แอดจับไว้ให้เรียบร้อยนะครับก่อนอื่นก็ต้องเหมือนเดิมแล้วครับก่อนที่จะทำคลิป นะครับให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ก็อันนี้เลยเหมือนเดิมทุกครั้งไปนะครับ เป็นการ ทำตามกฎกติกาของช่องแล้วก็ ให้ เอฟ ซี ทำความเข้าใจตรงกันนะครับ แล้วช่องแอดไม่ได้มาหลอกลวงอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นแหละ เอฟ ซี นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามนี้นะครับคำเตือนเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคเนาะ เอฟ ซี ตามนี้นะครับ แอดงุ่นนะครับแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชค อันนี้ เอฟ ซี ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe โอ้ขออภัย เอฟ ซี โอ้นึกอยากจามมาทันหันอากาศเริ่มเปลี่ยน <laughs> หนาวเย็นขึ้น เอฟ ซี เป็นไงบ้างเนาะทางนู่นทางทุกภาคของ อ่าที่อยู่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านที่ชมช่องแอดอยู่ เป็นไงกันบ้างหนาวกันบ้างไหมครับอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพก็ด้วยนะครับแอดก็เริ่มหวัดถามหาแล้ว นะครับก็อย่างที่บอกนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่างๆที่แอดได้ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ ได้ทันเวลาแล้วก็เข้ามาชมมี โฆษณาเด้งเข้ามาก็ช่วยกดชมโฆษณาแอดด้วยรบกวนอย่ากดข้ามนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เอฟ ซี เนาะประมาณนี้เลยครับเริ่มเลยนะครับเริ่มเลย เราจะได้ไม่เสียเวลา เอฟ ซี มากมาย นะครับ แอดขอขยายนิดนึงนะ เอฟ ซี จะได้เห็นชัดหน่อย เพราะว่าสูตรแอดสูตรนี้ หนึ่งสูตรได้ถึง สามสี่ สูตรนะครับ ค้นหาในในคลิปเดียวเลย ในการจับชนเนี่ยนะครับเดี๋ยวแอดจะมาให้วิธีการดูจับชนก่อนเนาะ ซึ่งอันนี้แอดเอามาลอกใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูวิธีการจับชนก่อนนะครับ อันนี้หลักหน่วยมาดูวิธีการจับชนหลักหน่วย นะครับหลักหน่วย ซึ่งสูตรจับชนเนี่ย อันนี้หลักหน่วยนะครับแอดใช้สูตรแรกนะครับสูตรแรกสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสาม วิธีจับชนอันนี้หลักหน่วยล่างนะครับสามสูตร ชนนะครับและสองสูตรชนนะครับ แอดไม่ได้เขียนชนนะ นะ อ๋อชนเขียนแล้วเนี่ยชนหน่วยล่างสามสูตรและสองสูตรนะครับแอดเขียนไว้ละ นะครับนี่ นี่คือวิธีการที่แอดทำมานะครับ ก็เริ่มต้นก่อนอย่างนี้เลยเนี่ยอันสูตรหนึ่งสูตรแรกไม่ใช่สูตรหนึ่งสูตรแรกสูตรหนึ่งสูตรสาม สามสูตรแล้วก็มาจับชนกันก็ได้อย่างนี้แล้วก็เลขที่ออกนี่ครับก็ตามนี้เลย วิธีการ แล้วก็ค่อยไล่เรียงไปนะครับเนี่ยค่อยไล่เรียงไป นะครับ ผิดน้อยมาก เอฟ ซี นะครับที่กาดอกจันเนี่ยไม่ถึงกับเขาเข้าเต็มชุดนะ เอฟ ซี เนี่ย กาดอกจันนี่เข้าเต็มชุดนะครับ เต็มชุดนะ นี่เพิ่งผิดครั้งแรกนะครับแล้วก็กาดอกจันเนี่ยเข้าเต็มชุด เนี่ย เนี่ยทั้งหน้าทั้งหน้าผิดอ่าทั้งหน้าผิดแค่เนี่ย ผิดแค่ อ่าครั้งเดียวนะครับ สามสูตรชนนะ เอฟ ซี นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ แอดยกให้ดูเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มาผิดอีกงวดเท่ากับผิดสองงวด เอฟ ซี นะครับผิดงวดล่าผิดผิดงวดล่าสุดเนี่ยนะครับ สำหรับสามสูตรชน นะครับ ทีนี้พอมาดูวิธีการเออเดี๋ยวดูงวดล่าสุด แอดก็ไปเร็วซะลืม นะขออภัย เอฟ ซี นี่นี่นี่นะครับ ดูวิธีการกันเรียบเรียบร้อยแล้วก็มาดูล่าสุดนะครับนี่งวดล่าสุด อันนี้สูตรแรกหลักหน่วยนะครับ ห้าเจ็ดเก้าสองสามนะครับ สูตรหนึ่ง สองเจ็ดศูนย์สี่หก สูตรสามเก้าหนึ่งสองสามหกนะครับแล้วก็ชนกันได้สองเจ็ดเก้าสามหก นี่ครับ เข้าดีนะ เอฟ ซี สามสูตรชนทั้งปีผิดแค่สองงวดนะ เอฟ ซี นะครับ นี่นี่คือวิธีการดูหลักให้ดูหลักหน่วยการชนนะครับคงไม่ต้องดูต้นฉบับมาให้ เอฟ ซี ได้ชมเนาะ หรือ เอฟ ซี ยังไงอยากอยากดูหรือเปล่า นะครับ อยากดูไหม ดูว่าแอดก็จะประหยัดเวลานะครับอันนี้ก็ เอา เอฟ ซี ดูสักหน่อยก็ได้แล้วมั้งเนาะ คงไม่เสียเวลาสักเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงแอดค้นหาก่อน สูตรหนึ่งสูตรแรก นี่หลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบอันนี้หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่าง หลักสิบล่าง สูตรหนึ่ง สูตรเก่า เดี๋ยวหาดูก่อนหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างหลักสิบล่าง สูตรแอดเยอะแยะมากมายเลย เอฟ ซี เยอะจริง สูตรสอง สูตรสองโอ้เยอะจริงๆนะครับ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสูตรแอดทั้งนั้นเลยเนี่ยสูตร สูตรเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับ อ่า แอดจะคนเสียเวลามากมายไหมเนี่ย นะครับ หลักหน่วยแรก หลักหน่วยแรก แอดก็ไม่ได้เตรียมมาซะด้วยนะ นะครับเอาปัจจุบันทันด่วนคิดจะค้นให้ เอฟ ซี ก็เยอะเกิน หน่วยแรกเออนี่หน่วยแรกนี่หน่วยแรก เอฟ ซี นี่หน่วยแรก นี่ นะครับ หน่วยแรก ห้าเจ็ดเก้าสองสามนะครับให้ เอฟ ซี ดู งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุด หน่วยแรก เอาให้ เอฟ ซี ยกกล่องไปยกกล่องมา นี่ครับ ห้าเจ็ดเก้าสองสามถูกต้องนะครับหน่วยแรก หน่วยแรก แล้วก็มาหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งเจอแล้วนะครับ หน่วยหนึ่งนี่ สองเจ็ดศูนย์สี่หกนะครับนี่สองเจ็ดศูนย์สี่หกนะครับ อันนี้หาหลักฐานมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ซึ่ง แอดก็ว่า เอฟ ซี คงจะเชื่อใจแล้วคงรู้แล้วมั้งนะครับไม่ต้องค้นหาแล้วเสียเวลา เอฟ ซี ให้เวลาให้เวลา เอฟ ซี ดูตัวเลขกันดีกว่านะครับตามนี้นะ เอฟ ซี นี่เราก็มาดูหลักสิบดีกว่านะเดี๋ยวจะเสียเวลา เอฟ ซี เปล่าประโยชน์ไป นะครับมาดูหลักสิบบ้างชน เพราะอีกหลายขั้นตอน เอฟ ซี เนาะ อ้าวมาดูหลักสิบนี่หลักสิบนะครับ หลักสิบเดี๋ยวจะขยายให้ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้คือหลักสิบล่าง นะครับ ชนสามสูตรและสองสูตรนะครับ ใช้สูตรเก่านะครับแล้วก็สูตรหนึ่งสูตรสอง เป็นรวมเป็นสามสูตรชนกันนะครับแล้วก็ดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับเนี่ย ชนแล้วเข้าที่ดอกจันนี่ก็เหมือนกันเหมือนเดิม เข้าเต็มชุดนะครับหลักสิบ สิบหน่วยเต็มชุดเนี่ย แล้วดูวิธีดูนี่ วิธีการทำเนี่ยชนเนี่ย เนี่ยสุดหน้ากระดาษผิดงวดเดียวเช่นกันนะครับหลักสิบนะครับ แล้วก็มาดูอันนี้ยังไม่ผิดเลยหลักสิบยังดีกว่าหลักหน่วยอีกล่างอีกนะครับทั้งปีผิดงวดเดียว ชนนะครับ เนี่ย นี่หลักสิบชนนะครับเนี่ยนี่ถูกมาตลอดเลยนะ นะครับ แต่เขาจะกลับมาเข้าหลักหน่วยก็ถือว่าเข้าใน เอฟ ซี นะครับก็ถือว่าเข้าเพราะว่า สิบกับหน่วยมาสลับกันจับชุดก็เข้าพืชเหมือนเดิมนะครับ กลับตัวเนี่ยนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ชม นะครับ ทั้งปีผิดงวดเดียว นะครับ ผิดงวดเดียว ดังนั้นก็มาดูนี่ครับ งวดล่าสุดละกันนะครับนี่ งวดล่าสุด คงไม่ต้องเอาของเก่าหลักฐานมาให้ดูนะ เอฟ ซี ดูชนเลยนะครับ อันนี้สูตรเก่าสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองชนกันได้แปดห้าเจ็ดหกนะครับ ตามนี้ เอฟ ซี นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะอ้าว อันนี้คือสี่ให้ เอฟ ซี ดูจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวดูจับชุด นะครับเดี๋ยวดูจับชุด นี่คือแอดทำมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันยี่สิบห้าชุดโอ้ขออภัย เอฟ ซี ไหนล่ะสูตรชนแอดอยู่ไหน โอ้สูตรเยอะจริงๆ อ้าวนี่ครับมาละนี่นี่นี่ อันนี้สูตรชนแน่นอนนะครับสูตรชนแน่นอน นี่ครับ นี่เห็นให้แอดเขียนไว้ไหมเห็นเน้นจับชุดเป็นหลักนะครับอันนี้เห็นเน้นจับชุดเป็นหลัก แล้วก็ ให้ดูตรงที่ไม่มีสิบหน่วยนะครับ ให้เน้นจับชุดแล้วก็ให้ดูตรงที่ไม่มีสิบหน่วยล่างนะครับ นะครับ ให้ดูสองจุดนี้ให้เน้นดูชนไม่ต้องไปเน้นนะครับ ให้เน้นจับชุดกับเลขที่ไม่น่าจะมานะครับ เอามาเริ่มเลย นะครับ นี่งวดแรกชน อ่าไม่ใช่ชนดิหลักสิบชนแล้วก็หลักหน่วยชนนะครับอย่างละสามสูตรชนกัน นะครับแล้วก็ อ่ามา จับชุดอันนี้จับชุดนะครับศูนย์กับเก้า เลขออกศูนย์เก้านะครับชนเก้าก็เข้าแต่ชนไม่ได้ไม่ต้องไปเน้นนะครับไม่ให้เน้นชนให้เน้นจับชุด กับเน้นเลขที่ไม่น่าจะมานะครับแล้วเลขไม่น่าจะมาก็สองสี่ห้าหกแปดนะครับ มาศูนย์เก้าเลขไม่น่าจะมาก็เข้านะครับ ถามเอามาจากไหนก็เอามาจาก หลักสิบชนหลักหน่วยชนเอามาประกบกัน นะครับ เลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีแต่สองไม่มีไม่มีอยู่ช่องไม่มี สามมีสี่ไม่มีก็มาอยู่ช่องไม่มี ห้าไม่มีมาอยู่ช่องไม่มีหกก็ไม่มีมาอยู่ช่องไม่มี เจ็ดมีใช่ไหมล่ะอ่า แปดไม่มีก็มาอยู่ช่องไม่มีเก้ามี ตามนี้ อันนี้คือสูตรที่ ที่มาของคำว่าไม่มีไม่น่าจะมานะครับ ข่าวดีนะครับ อ้าวนี่ งวดแรก มาดูงวดสองนะครับ หลักสิบชนสามสูตรหน่วยชนสามสูตรนะครับ จับกันชุดจับชุดได้สี่สามนะครับออกสี่สามนะครับ จับชุดได้สี่สามเช่นเดียวกันนะครับชนหนึ่งกับสามก็ได้เข้าที่สามไม่ได้ให้เน้นชนนะครับแต่แอดบอกไปงั้นแหละ ให้เน้นดูจับชุดนะครับแล้วก็เน้นดู อ่า หมายเลขไม่น่าจะมานะครับจับชุดเนี่ยสี่สามนะครับ อันนี้จับชุดตัวแดงๆจับชุดแล้วก็นี่เลขที่ออกสี่สามนะครับ เนี่ย เนี่ยจับชุด หลักหน่วยสองตัวหลักสิบห้าตัวแล้วก็จับชุดกันนะครับก็ได้สิบชุด นะครับจับชุดจริงๆนะครับแล้วก็มาออกสี่สามนะครับ เลขไม่น่าจะมาก็คือ ศูนย์ไม่มีก็ใส่ช่องไม่มี หนึ่งมีใส่ช่องที่มีนะครับ สองไม่มีก็ใส่ช่องไม่มี สามมี สี่มีห้าไม่มีก็มาใส่ช่องนี้ หกมีเจ็ดมีแปดเก้าไม่มีมาใส่ช่องนี้นะครับอันนี้เลขที่ไม่น่าจะมาสิบหน่วยล่าง นะครับแล้วก็ไม่มาจริงๆนะครับอันนี้ อันนี้บรรยายให้ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าได้ชมกัน ซึ่งเป็นสูตรสูตรเสริมเพิ่มเข้ามา เอฟ ซี เพิ่มตรงที่สูตรไม่น่าจะมานะครับ แอดไม่ได้บอกว่าดับนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์มาอยู่ แล้วก็มาด้วย ก็เรียกแหก แหกสูตร ทั้งปี แหกสูตรสามงวดนะครับ สามงวด แต่ทั้งปีสามงวดนี่ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เอฟ ซี นะครับ ส่วนสูตรที่จับชุดทั้งปีผิดสี่งวดนะครับ นี่ให้ดูนะครับ เนี่ยไล่มาดูสูตรที่ไม่น่าจะมีก่อนเนี่ย เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมายถึงเลขไม่มีไม่น่าจะมี ก็เข้านะครับแล้วมาแหกงวดหนึ่งออก ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ เลขไม่น่าจะมาคือสามเจ็ดเก้า เจ็ดมาก็ผิดไปนะครับโอเคนี่เอง แล้วก็เนี่ย ทั้งปีผิดเกณฑ์หนึ่งงวดเนี่ย สองงวดสามงวด สามงวดนี่คือผิดงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ แล้วงวดนี้หลักสิบนะครับแปดห้าเจ็ดหก นะครับ ชนสามสูตรหลักหน่วย สองเจ็ดเก้าสามหกหลักสิบมีสี่ตัวนะครับชนแล้วเหลือสี่ตัว หลักหน่วยชนเหลือห้าตัวเหมือนเดิมนะครับและเลขที่ไม่น่าจะมาคือศูนย์หนึ่งสี่ ตรงนี้ครับ ทั้งหน่วยและสิบชนกันแล้วไม่มีศูนย์ก็มาอยู่ฝั่งนี้ นะครับหนึ่งก็ไม่มีมาอยู่ฝั่งนี้สองมีสามมีสี่ไม่มีก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ห้ามีหกมี เจ็ดมีแปดมีเก้ามี แล้วก็สามตัวนี้คือสิบหน่วยล่าง ไม่น่าจะมานะครับ หรือเปอร์เซ็นต์มาก็แอดให้แค่ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่มานะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มีโอกาสมาอย่างวันนี้นะครับ <coughs> ขอ เอฟ ซี นะครับ ไม่มีห้าแปดเก้าแต่ก็มาห้าหนึ่ง ก็หลุดไป สุดไม่น่าจะมาหลุดไป ห้ามานะครับ แล้วก็ไม่เคยหลุดซ้ำ เอฟ ซี ดูเนี่ยก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะครับ แอดขอเอาตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม เข้ามาเลขไม่น่าจะมาก่อนนะครับเนี่ย เนี่ยเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็มาก็ผิดไปหนึ่งงวดแล้วก็ถูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขไม่น่าจะมานะครับแล้วก็ผิดหนึ่งงวด ถูกหกผิดหนึ่งนะครับแล้วก็มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดงวดนะครับแล้วก็มาผิดงวดนะ ดังนั้นแอดมั่นใจมากๆว่าไม่น่าจะไม่น่าจะแหกซ้ำไม่น่าจะผิดซ้ำดังนั้นเลขไม่น่าจะมาสิบหน่วยล่างศูนย์หนึ่งสี่ นะครับเบาได้เบา เอฟ ซี นะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งสูตรสูตรที่ไม่น่าจะมีสิบหน่วยล่างศูนย์หนึ่งสี่นะครับทีนี้มาดูเลขที่ จับชุดนะครับ เลขชนก็ได้เอาเลขชนแต่เลขชนแอดไม่ได้ให้เน้นนะครับเพราะเลขชนผิดเยอะอยู่เนี่ยชนผิดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ทั้งปีผิดหกงวดนะเลขชนนะครับแอดก็เลยไม่ได้ให้เน้นเลขชน แต่ ก็งวดนี้เจ็ดกับหกแอดว่าน่าจะชนสักหนึ่งตัวนะครับ ไม่หกก็เจ็ดนะครับเลขชนน่าจะมานะครับส่วนตัวจับชุดนะครับอันนี้หลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยห้าตัวนะครับ แอดจับชุดไว้ให้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ จับชุดไว้ให้ เอฟ ซี เรียบร้อย นะครับมาชมกันเลยนี่ครับ นี่ครับ สูตร สิบหน่วยล่างชนสามสูตรนะครับ สิบล่างชนสามสูตรบวกหน่วยล่างชนสามสูตร ก็ที่มาที่ไปก็มาจากอันนี้เลย นี่ครับ แปดห้าเจ็ดหก แปดห้าเจ็ดหกนะครับแล้วก็สองเจ็ดเก้าสามหกสองเจ็ดเก้าสามหก ตามนี้ เอฟ ซี นะครับ ก็ เท่าที่ เอฟ ซี เห็นเลย อันนี้คือชนแล้วนะครับแล้วก็จับชุดไปได้ยี่สิบชุด เอฟ ซี นะครับ ยี่สิบชุด นี่คือชน งวดวันที่สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึง สี่ห้าวันนะครับ แล้วก็ที่เห็นแอดวงกลมไว้นี่ก็คือชนนะครับชนแล้วเห็นที่แอดกาไหมครับ กานี่คือหมายถึงว่าเน้นนะครับเน้นเจ็ดกับเก้า แล้วก็มาตีกรอบไว้นี่คือเน้นเจ็ดกับเก้านะครับ และแอดตีกรอบสองกรอบก็คือเน้นเจ็ดเก้ากับหกเก้าแค่นั้นเลย นะครับส่วนขีดสองขีดนี่คือเน้นรองเน้นรองนะครับขีดเดียวก็เน้นรองลงไปอีก นะครับเนี่ย ตามนี้นะครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี แล้วก็มีแก้ข่าวนะครับแก้ข่าวแก้ไขไม่ใช่แก้ข่าว แก้ไข แอดลงยี่สิบห้าประตูคลิป ที่ให้ on air ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันไปแล้ว แอดไปคิดผิดนะครับคิดผิดแต่ไม่ได้ผิดร้ายแรงอะไร เอฟ ซี แค่ผิดตัวชนนะครับ เอ่อ หก กับห้านะครับ นี่ แอดลบไปแล้วแล้วก็ทำใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ได้ชมตัวผิดพลาดแอดนะครับ ที่แอดทำผิดพลาด ทำผิดพลาดไป นี่ครับ ที่ลงยี่สิบห้า ชุดยี่สิบห้าประตู ที่ เอฟ ซี ได้ชมกันไปนะครับแต่ไม่ได้ผิดอะไรมากมาย เอฟ ซี ดูเนี่ย แอดไปเอา สูตรชนเห็นไหม สูตรชน สูตรชน อ่านี่นี่นี่สูตรชน เนี่ยสูตร สามสูตรชนนะครับ แล้วเอสแอดเอาไอ้สูตรชนของหลักหน่วยเนี่ย นะครับ มาใส่แทนเนี่ย สองเจ็ดเก้าสามหกนะครับ แต่จริงๆแล้ว คือสูตรหน่วยแรกสูตรนี้ต่างหากนี่ห้าเจ็ดเก้าสองสาม แต่ผิดกันตรงที่ห้ากับหกเองนี่ เอฟ ซี นะครับผิดตรงห้ากับหก นะครับผิดตรงห้ากับหกแล้วก็ หลักสิบก็เหมือนเดิมเนี่ยห้าหกยังเหมือนเดิม อันนี้ผิดตรงห้ากับหกคือที่แรกตัวผิดเนี่ยชนหกนะครับ แต่มา พอมาแก้สูตรนะครับ หกไม่มีมาชนที่เลขห้า เปลี่ยนจากชนหกมาเป็นชนห้าแต่เลขก็ยังเหมือนเดิม เอฟ ซี นะครับ ผิดแต่ผิดผิดก็เรียก ห้ากับหกแค่นั้นเองนะ เอฟ ซี ทีนี้ วิธีการแก้ไขนะครับ ที่ที่ลงไปแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไร เอฟ ซี จะเอาชุดที่ผิดเนี่ย ไปจับชุดก็ได้เพราะมันเหมือนกันมากเลยนะครับต่างแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับเหมือนกันมากเลย นะครับเหมือนกันเหมือนกันเกือบทุกตัวเลยเนี่ยนะครับ นะครับเหมือนกัน เหมือนกันเกือบทุกตัวเลยผิดกันที่หกกับห้าเอง นะครับ เอฟ ซี นะครับเรามาดู สูตรที่แอดแก้ไขแล้ว นะครับ นี่ครับแก้ไขใหม่ เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่า ไหนแก้ไขไม่ไม่เห็นเอามาให้ชมนะครับนี่ แอดแก้ไขให้ เอฟ ซี แล้ว เขียนคำว่าแก้ไขใหม่ เอฟ ซี เห็นไหม สูตรยี่สิบห้าชุดสิบหน่วยล่างแก้ไขใหม่ แต่ไม่ได้ต่างอะไรกันนะครับต่างกันแน่ จากที่เขาชนหก เจ็ดนี่ก็ชนเหมือนเดิมอยู่แล้ว จากที่เขาชนหกมาเป็นแค่ชนห้านะครับส่วนตัวเลขก็ไม่ต่างกันนะครับ ตัวเน้นก็เน้นอยู่เหมือนเดิมตัวเน้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยจะเน้นมากกว่าเดิมด้วยนี่ครับ มากกว่าเดิมมีเพิ่มเน้นมาห้าเก้า เก้าห้าอีกชุดหนึ่ง นะครับ อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี กลับกันได้นะครับไม่ใช่ว่าสิบของสิบล่าง หน่วยล่าง คือกลับกันได้นะครับ เอฟ ซี จะบอก เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี ชอบเจ็ดเก้าเงี้ย เอฟ ซี ก็กลับมาเก้าเจ็ดได้นะครับ หกเก้ากลับมาเก้าหก ห้าเก้ากลับมาเก้าห้าอะไรเงี้ยวิธีการซื้อก็ต้องกลับตัวกันอยู่แล้ว เชื่อว่าคอเสี่ยงโชคน่าจะเข้าใจดีนะครับ ตามนี้แต่ส่วนสูตรคู่คี่แอดอะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูสูตรคู่คี่นะขออภัยโดนกล้องนะครับ เนี่ย สูตรคู่คี่แอดที่ลงให้ เอฟ ซี ได้ชมไปแล้วนะครับ ล่างนะครับ ได้เลขคี่ เอฟ ซี หลักหน่วยล่าง ดังนั้นหลักหน่วยล่างเลขคี่แอดก็อยากจะให้ เอฟ ซี เนี่ยเจ็ดเก้าก็มีเหมือนเดิมเนี่ย เจ็ดเก้านะครับเนี่ยหกเก้าก็มีเนี่ย เอฟ ซี ที่แอดเน้นนั่นเลย นะครับแปดเก้าก็ยังอยู่ นะครับเนี่ยนะครับ แล้วเนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี ที่แก้ไขใหม่ยี่สิบห้าชุดเนี่ย กับยี่สิบชุดชนเนี่ย ไม่ต่างกันเลย เอฟ ซี นะครับอันนี้แค่ยี่สิบชุด อันนี้ยี่สิบห้าชุดแต่ตัวเนื้อในเหมือนกันเลยนะครับต่างกันนิดหน่อยเอง นะครับแต่ตัวเน้น เหมือนกัน นะครับ นี่คืออยากจะบอก เอฟ ซี ว่างี้ ทีนี้ก็พอให้ เอฟ ซี ได้ชมแบบนี้ปุ๊บ เอฟ ซี ก็น่าจะเข้าใจได้แล้วว่าแอดเน้นตัวไหนนะครับเหมือนสรุปแต่ยังไม่ได้สรุป เอฟ ซี นะครับ ดังนั้น เอฟ ซี ก็เอาไปเน้นเองได้เลย นะครับเอาไปเน้นเองได้เลย หรือตัวที่แอดไม่ได้กาไว้ไม่ได้ ขีดเส้นใต้ไว้ ถ้า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ก็เอาไป จับชุดเอาไปซื้อกันเองได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอเลขที่แอดจะสรุปให้ นะครับ เนี่ยในยี่สิบห้าชุดเนี่ย ก็เหมือนที่ชนกันยี่สิบชุดเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเปิดแล้วก็เปิดอีกเนี่ยเหมือนกันเลย นะครับแต่เพียงอันนี้ยี่สิบชุดเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ต่างกันมากยี่สิบห้าชุดก็ยี่สิบชุดเนาะ เนี่ยแอดก็ให้มาดูชุดแก้ไขยี่สิบห้าชุดนี่ก็แล้วแอดก็เน้นไว้แล้ว นี่ เอฟ ซี แคปได้แคปเลยนะครับตามนี้ อันนี้คือสูตรคู่คี่ ไม่ใช่สิ สูตรชน หลักสิบสามสูตรชนหลักหน่วยสามสูตรมาจับชุด แล้วก็มาแก้ไขสูตรยี่สิบห้าชุด นะครับล่าง นะครับมาแก้ไขใหม่ นี่ครับแล้วก็มาลงล็อกตรงที่ชุดแก้ไขใหม่ยี่สิบห้าล่าง นะครับยี่สิบห้าชุดอันนี้คือชุดชนนะครับ เอฟ ซี แคปได้ก็แคปเลยนะครับ ตามนี้สุดท้ายนี้ครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่องแอดหมุนเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับอากาศเปลี่ยนเริ่มหนาวเย็นขึ้นมาอีกแล้วนะครับก็เราพ้นจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ เอฟ ซี นะครับเสี่ยงโชค เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีสวัสดีครับผม